เราจะมาถัก ดอกเป็นแบบนี้นะคะ เป็นคล้ายๆใบไม้นะคะ แล้วก็ขึ้นโซ่ไปทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า เอาแค่สามสิบพอนะคะ สามสิบ เอาสามสิบห้า สามเอ็ด สามสอง สามสาม สาม สามสาม สามสี่ สามห้า เสร็จแล้วก็แทงลงไปโซ่ที่สองนะคะ ดึงเข็มขึ้นมาให้สูงอย่างนี้นะคะ ดึงห่วงให้สูง แล้วก็แทงลงไปที่โซ่ที่ สอง ควักไหมแล้วก็ดึงลอดมาอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็ยกให้สูงแบบนี้นะคะ พอครั้งต่อไปอันนี้เรานับเป็นหนึ่งนะคะ พอครั้งต่อไปเราก็จะแทงอ้อมหลักอย่างนี้นะคะ ดึงไหมออกมาแล้วก็ควักออกมาอีกทีหนึ่งนะคะ ก็เป็นสอง เหมือนเดิม ควักออก เป็นสาม ควักขึ้นมาแล้วก็ควักออก เป็นสี่นะคะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง พอได้สิบสองครั้งแล้วเราก็ดึงไหมลอดห่วงออกมาหมดเลยนะคะ ก็ดึงไหม ลอดออกมาให้หมด แล้วก็รัดให้แน่นๆ แล้วก็ควักล็อกด้วยโซ่หนึ่งนะคะ โซ่หนึ่ง เสร็จแล้วก็แทงลงไปที่โซ่ที่สอง โซ่ที่สองนะคะ แทงเส้นล่างนะคะ แล้วก็ดึงไหมลอดห่วงออกมาเลย เป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็โซ่สิบแปด โซ่สิบแปด แล้วก็ จับโซ่อ้อมมาทางนี้นะคะ อย่าให้โซ่บิดนะคะ อ้อมมาอยู่ฝั่งนี้ ของดอกนะคะ แล้วก็ปลดเข็มออก แล้วก็แทงเข้าไปที่ตรงนี้นะคะ ตรงโซ่ที่หนึ่งเนี่ย กับ กับตัวแรกเนี่ยนะคะ เห็นเป็นสองเส้น แล้วก็ดึงลอดห่วงออกมา นี่นะคะ เราจะจับดอกให้มันอยู่ลักษณะอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ คอทอลงไปในโซ่สิบสองครั้ง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด จับไว้อย่างนี้นะคะ เก้า สิบ สิบเอ็ด พอได้สิบสองครั้งแล้วเราก็โซ่สามทำเม็ด แทงลงไปที่ตัวสุดท้ายแล้วก็ดึงลอดห่วงออกมาให้เห็นสองเส้นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ดึงลอดห่วงออกมา แล้วก็คอทอไปอีกสิบสองครั้ง แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง พอได้สิบสองครั้งเราก็จะมาที่ตรง คอทอตัวแรกนี่นะคะ แทงลงไป แล้วก็จับโซ่ พลิกขึ้นมาให้มันเป็นรูปตัวเปียนะคะ แทงลงไปที่โซ่ที่สอง แล้วก็ดึงลอดห่วงออกมา ก็จะได้หนึ่งแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็ที่โซ่นี่เราก็จะดึงลอดห่วงไปอีกห้าครั้งนะคะ แทงลงไปก็ดึงลอดออกมาเลย ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง อันนี้จะแทงเส้นบนนะคะ ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ ครั้งที่ห้า พอได้ครั้งที่ห้าเสร็จแล้วก็จะโซ่ ยี่สิบ สิบนะคะ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ พอยี่สิบแล้วก็ถักเหมือนตัวนี้นะคะ ถักเหมือนตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็ถักไปนะคะ พอถักดอกได้ครบแล้วนะคะ เราก็จับโซ่หันมาอย่าให้บิดแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็แทงเข้าไปที่คอทอตัวที่หนึ่ง แล้วก็มาที่โซ่ ที่สอง ดึงลอดห่วงออกมาเหมือนเดิม แล้วก็ ซีหรือลอดห่วงไปอีกห้าครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอได้ห้าครั้งแล้วก็ถักโซ่ยี่สิบเหมือนเดิมนะคะ ก็ถักขึ้นไปอย่างนี้นะ ดอกจะอยู่ข้างนี้ตลอดนะคะ ก็ถักขึ้นไปจนได้ความยาวตามต้องการนะคะ อย่างอันนี้ถักแค่ แค่สอง สองดอก หนึ่งดอก สองดอก มาดอกที่สาม แล้วก็จะมาย้อนกลับนะคะ ย้อนกลับ ส่วนอันนี้ก็จะ หนึ่ง สอง สาม ดอก แล้วก็มาดอกบน แล้วก็ย้อนกลับมานะคะ เราก็ถักไปเรื่อยๆจนได้ความสูงตามต้องการนะคะ อันนี้เราก็ขึ้นโซ่ไปยี่สิบนะคะ ชิ้นนี้เราจะถักแค่สาม สามใบนะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ถักสามใบ และตั้งแต่นี้ต่อไปเราจะขึ้นดอกใหม่ เราจะขึ้นโซ่แค่สิบห้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า จากยอดบนนะคะ ยอดบนคือตัวนี้นะคะ ตัวนี้ เราจะถักโซ่สิบห้า ตรงนี้ก็สิบห้า อันนี้ก็สิบห้าเหมือนกันนะคะ แล้วเราก็ถักเม็ดแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ ถักเม็ดแบบนี้ไปนะคะ พอเราถัก ดอกนี้เสร็จนะคะ ตรงช่วงนี้ก็จะเหลือประมาณห้าโซ่นะคะ เราก็ไล่ ดึงลอดห่วงไปให้หมดเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ดึงเอ่อ ลอดห่วงมาเส้นบนนะคะ จะเหลือ เหลือถักให้หมดเลยนะคะ อันนี้ถึง ถึงตัวนี้เลยนะคะ ตัวที่อยู่ชิดกับ ใบนี้นะคะ ดอกนี้นะคะ แล้วก็จะขึ้นโซ่สิบห้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า แล้วเราก็จะมาทำดอกแบบนี้เหมือนกันนะคะ เราก็ถักดอกแบบนี้ไปนะคะ พอเราถักเสร็จนะคะ เราก็แทงไปที่ คอทอตัวที่หนึ่ง แล้วก็มาที่โซ่ที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ดึงลอดห่วงออกมา ดึงลอดห่วงออกมา แล้วก็เลื่อนห่วงไปจนถึง จนถึงอันนี้นะคะ ถึงดอกนี้เลยนะคะ ดอกที่อยู่ด้านบนเนี่ย แล้วก็เลื่อนห่วงมา พอมาถึงตรงก้านนี้เราก็แทงลงไปตรงก้านนี้นะคะ ก้านของดอก ก้านที่หนึ่งเนี่ยนะคะ แล้วก็ไปแทงที่ก้านที่สอง ลอดห่วงเหมือนกันนะคะ ก็จะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะคะ อยู่ลักษณะอย่างนี้แล้วนะคะ แล้วเราก็เลื่อนห่วงต่อไปให้ถึง ก้านต่อไปนะคะ พอมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ เราก็ถักโซ่สิบห้าแล้วก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ อันนี้เป็นดอกบน อันนี้เราถัก อันนี้มานี่ ประเดี๋ยวเราก็จะถักกลีบนี้มาแล้วก็ถักแบบนี้นะคะ แบบอันเนี้ย แล้วก็จะถักไล่มาเป็นกลีบ ต่อไปก็คือกลีบนี้นะคะ เราก็ถักไปเรื่อยๆ มันก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็จะได้เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เราจะทำ ดอกสูง เอ่อ ทำก้านสูงก้านต่ำกี่ก้านก็ได้นะคะ อันนี้สาม อันนี้สอง อันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้หนึ่ง สอง สาม แล้วแต่เราจะทำสั้นยาวเท่าไหร่ก็แล้วแต่งานที่เราจะทำนะคะ ก็เป็นอันจบนะคะ